สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดี ที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2567 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์เด็กถือเหรียญนะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเด็กถือเหรียญสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เด็กถือไม้เท้าการเรียนรู้การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือการที่เราโฟกัสไปในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำมากขึ้นนั่นเอง เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ชีพจรลงเท้าเดินทางไปทำงานนะคะ เดินทางในประเทศไทยหรือขอบประเทศไทย เช่นลาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย พม่ากัมพูชา จะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากคนที่อายุน้อยกว่า 10 ดาบนะคะ เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามา หรือ 10 ดาบเนี่ยมันจะมีในเรื่องของคำว่าการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโยกย้ายที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยหรือในองค์กรในหน่วยงาน อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงาน บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้าด้วยนะคะ การงานวันนี้นะคะ ถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็เรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียให้ทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าตัวเราเองต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้มากขึ้นกว่าเดิม การเงินก็ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ ในวันนี้เรียกว่าการเงินยังจัดการบริหารได้นะคะ แต่อาจจะมีในเรื่องของภาระหนี้สินที่รุมเร้าเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากคนตายค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักมันอาจจะดูเหงาๆนะคะ ต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่ดูเหมือนคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของงาน การสร้างอนาคตให้กับตัวเองมากกว่าค่ะ สุขภาพชาววันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ ไพ่6เหรียญนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะไพ่6เหรียญเนี่ยเรียกว่าชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีน้ำใจนะคะ มักจะช่วยเหลือคนอื่น มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้าง แต่ข้อเสียของชาววันอาทิตย์ทำคุณคนไม่ค่อยจะขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะถ้าจะทำบุญแนะนำให้เป็นในเรื่องของคำว่าการให้ทานหรือว่าบริจาคโลหิตนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข0และเลข6 ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ราชินีพระจันทร์นะคะ ช่วงนี้อยู่กับคำว่าสับสนลังเลวิตกกังวล หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความฝันที่ค่อนข้างจะแปลกๆ แต่ก็มีความแม่นยำกันเลยทีเดียวนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่ของคำว่าอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนยิ่งกับหยางนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง เป็นคนที่เรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ เป็นศิลานีที่ดีให้กับบุคคลอื่น แต่พอปัญหาของตัวเองเนี่ยเกิดความว้าวุ่น เกิดความสับสน เกิดความวิตกเกิดขึ้นนั่นเองคิงราชินีดาบนะคะ ขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำนะคะ อย่าอยู่กับคำว่าภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ เรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้ The Moon กับราชินีพระจันทร์เนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ ทำงานกลางคืนได้นะคะ เด็กดิ้งเด็กดื่มได้นะคะ สวยในช่วงเวลายามค่ำ ยามกลางค่ำกลางคืนนะคะ เรียกว่าสวยแบบน่าค้นหาสวยแบบดูลึกลับนั่นเองนะคะ มีเสน่ห์แพรวพราวเลยทีเดียวนะคะ แต่ข้อเสียของไพ่ The Moon เนี่ยขี้กังวลนะคะ ขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะ บางคนนี่ต้องระวังในเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าโรคแพนิคด้วยนะคะ แต่นะคะใครบางคนนะคะไพ่ The Moon เนี่ยจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับงาน ออกแบบนะคะ งานเขียนแบบงานที่อาจจะใช้ในเรื่องของคำว่าอารมณ์ศิลปินนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องทางด้านนี้ อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ ยังไงก็เรียกว่าขอให้สร้างพลังบวกนะคะ สร้างพลังงานที่ดีพลังงานลบๆทิ้งมันไปนะคะ คิดในเชิงสร้างสรรค์นะคะ มันจะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาววันจันทร์นะคะ การเงินค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลย มีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี้ต้องระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ ช่วงนี้ความรักดูเหมือนจะเงียบๆเหงาๆนะคะ อาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้น หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยดูเหมือนคุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองคนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณอยู่ก็ได้นะคะ สุขภาพนะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำระบบเลือดนะคะ น้ำเลือดน้ำหนองไม่ค่อยจะดีนะคะ ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าอั้นฉี่นะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ 4ถ้วยนะคะ ไอ้ที่อยู่ก็ไม่ได้ต้องการนะคะนะไอ้ที่ต้องการก็ไม่ได้มาอยู่นะคะไพ่4ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความเหงาความเศร้านะคะ อยู่กับเรื่องราวทุกๆนะคะ อยู่กับเรื่องราวเก่าๆนะคะ อยู่กับเรื่องราวที่บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถที่จะเรียกร้องกลับมาได้แล้ว อย่าลืมที่จะเรียนรู้อยู่กับปัจจุบันด้วยนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้ถ้าจะทำบุญหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับม้าแมวสุนัขจรจัดนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข1มีเลข8และเลข4นะคะ หรือตัวเลขจากความฝันค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคาร3ดาบเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจอึดอัดใจนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ไพ่3ดาบขึ้นมาอาจจะมีเรื่องราวทุกๆเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจนะคะ รวมถึงไพ่ใบนี้ไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ภูมิแพ้นะคะ เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ บางคนนี่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับปอดด้วยนะคะ คิงถ้วยนะคะ คิงถ้วยนี่เป็นไพ่ของคำว่าการรอคอย รอคอยเรื่องราวสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคิงถ้วยเนี่ยการงานมั่นคงไหมมีความมั่นคง แต่บางคนก็อาจจะมีความเหนื่อย มีความเครียด มีความเบื่อนะคะ อยากจะเปลี่ยน อยากจะมองหาอะไรใหม่ๆ หรือถ้าคิดในเรื่องของการลงทุนก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ 8ไม้เท้าทุกๆเรื่องราวทุกๆปัญหามันจะมีทางออก มีช่องทางลู่ทางที่ดีเข้ามา เพียงแต่ว่าจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆ ก็ต้องรอบคอบบางสิ่งบางอย่างก็ต้องรอนะคะ เรียกว่าต้องรอเวลารอจังหวะของมันนะคะ การงานนี่เรียกว่าวันนี้ทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียว เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานนะคะ บางคนมีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่หลากหลายสาขานะคะ ยังไงก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ จะได้ไม่เสียงานใหญ่ จะได้ไม่พลาดงานใหญ่นะคะ ที่เรากำลังรอนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยค่อนข้างจะตึง แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ จะมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามา ส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมมีเหมือนกัน แต่อย่าลืมบวก1ลบ1นะ เดี๋ยวมันอาจจะเฉียดไปเฉียดมาได้ค่ะ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวที่เจ็บปวดและฝังใจอยู่นะคะ ก็เรียกว่ารักไปทุกไปรักไปช้ำไปรักไปอึดอัดใจไปนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนบางคนนี่เพิ่งจะอกหักมาหมาดๆกันเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร ชาววันอังคาร7ถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ระวังการหลงทางนิดนึงนะ หาตัวเองให้เจอนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร เราต้องการอะไร เราอยากทำสิ่งไหนกันแน่นะคะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดความภาวะพะวงหลงทางได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีเลยนะคะ ไพ่7ถ้วยใบนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างหลากหลายเข้ามาเพื่อที่จะทดสอบอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยนะคะ ในวันนี้ เลขหน้าไพ่มีเลข3 มีเลข5 มีเลข8 และเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธ8ถ้วยนะคะ นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับช่วงนี้นะคะ บางคนทำงานเข้ากะทำงานกลางคืนนะคะ หรือค้าขายอาหารโต้รุ่งก็ได้นะ หรือไพ่8ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่ามักจะมีในเรื่องของคำว่าการพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอน พลัดพรากจากคนรัก บางคนมีดวงของการเดินทางไกลนะคะ เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ เดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆนั่นเองค่ะ6ไม้เท้าเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรือไพ่6ไม้เท้าเนี่ยการงานในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าจะได้รับการยอมรับนะคะ จากคนกลุ่ม จากคนกลุ่มใหญ่นะคะนะหรือว่าจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากบริวารจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวหกไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นั่นเองค่ะแฮงแมนอาจจะมีบ้างเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเครียดๆเรื่องราวที่ทำให้อึดอัดใจเข้ามาบางคนอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ขับขันตกกระไดพลอยโจรกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากกันเลยทีเดียวนะคะแฮงแมนเนี่ยบ่งบอกว่าถึงจะทุกข์แต่ก็อาจจะไม่ได้ทุกข์เต็มที่ไม่ได้ทุกข์เต็มร้อยเรียกว่าความทุกข์หรือปัญหาเนี่ยกำลังรอคอยในเรื่องของการแก้ไขซึ่งอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงในช่วงนี้ใครตกงานว่างงานออกไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานส่วนใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอันนี้การงานมีความมั่นคงดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะค่อนข้างจะตึงๆนะคะใครที่จะทำอะไรธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารอันนี้ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะเรียกว่าอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมนะคะนะซื้อร่วมนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ผ่านนะคะการเงินก็ต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยค่อยๆเคลียร์ไปนะคะในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมนะคะโชคลาภมีพอได้ค่าขนมตัวเลขจากคนป่วยนะคะตัวเลขจากคนไม่สบายค่ะหรือถ้าในเรื่องของความรักช่วงนี้ดูเหมือนรักมันจะเหงาๆนะคะรักมันจะเศร้าๆนะคะเรียกว่ารักมันอาจจะไม่เท่าเดิมบางคู่อยู่บ้านเดียวกันนอนหันหลังให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนั่นเองค่ะส่วนคนโสดช่วงนี้ยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพนะคะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอความดันไมเกรนอาจจะขึ้นได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวรวมถึงไพ่แฮงแมนเนี่ยนะคะชาววันพุธวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยของใครบางคนหรือตัวคุณเองมีดวงของการได้เดินทางนะคะไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ8ดาบนะคะปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาบางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าบอกใครได้นั่นเองไพ่8ดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดวกไปวนมาคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางนะคะเรียกว่ายิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งท้อนะคะบางเรื่องราวนะคะก็เรียกว่าคุณต้องกล้าที่จะเผชิญนะคะกับปัญหากับสิ่งต่างๆที่มีเข้ามาเพราะยิ่งคุณทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นปิดหูปิดตานะคะความปรุงแต่งหรือว่าความคิดของคุณเนี่ยมันก็จะยิ่งจะฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะชาววันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข6มีเลข3และเลข8ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัส6ถ้วยนะคะวนเวียนอยู่กับสถานที่เก่าๆเรื่องราวเดิมๆคนเก่าๆติดต่องานกับลูกค้าคนเดิมๆหรือไพ่6ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการดูแล take care นะคะคนรอบข้างเป็นไพ่ของคำว่าการให้อภัยด้วยนะคะ4ดาบนะคะช่วงนี้จะทำอะไรต้องใจเย็นๆต้องรอบคอบนะคะต้องมีความระมัดระวังหรือไพ่4ดาบบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ4ดาบ5ถ้วยนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของข่าวนะคะข่าวการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามานะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่างานขาวดำเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันแล้ว5ถ้วยเนี่ยชาววันพฤหัสคุณมักจะตกอยู่ในภวังค์วังวนของความ ของความทุกข์นะคะของเรื่องราวในอดีตเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคุณอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนที่จากไปนานแล้วการงานในวันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่มันเป็นความรู้สึกเหงาๆเบื่อๆเซ็งๆนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องทนทำเนาะด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะอย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรออย่าเหม่อลอยไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินนี่เรียกว่าวันนี้นะอาจจะมีคนมาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ด้วยแต่จะช่วยเหลือใครก็ดูให้ดีนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันงอนกันนะคะก็เรียกว่าง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะความรักอย่ามีทิฐิต่อกันอย่ามัวแต่น้อยใจกันอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคุณอาจจะกำลังคิดถึงแฟนเก่านะคะคิดถึงคนรักเก่าหรือบางคนเพิ่งอกหักมาหมาดๆกันเลยทีเดียวค่ะสุขภาพนะคะอาจจะมีในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ตึงๆช่วงต้นคอด้วยค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณต้องเข้มแข็งนะคุณต้องแข็งแกร่งนะคะเรียกว่าด้วยหน้าที่ด้วยภาระที่คุณรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะคะเรียกว่าป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ท้อไม่ได้ทุกข์ไม่ได้นะคะต้องลุยต้องสู้อย่างเดียวนะคะแต่ก็ต้องสู้แบบใช้ปัญญาสู้แบบมีสติด้วยนะคะตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข4มีเลข5และเลข8ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์ไพ่คิงเหรียญนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ Justice นะคะจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆหรือ Justice เนี่ยบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะปรับฐานเงินเดือนนะคะมีหน้าที่การงาน มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิมบางคนจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้สอบบรรจุงานก็ได้ด้วยนะคะเจ็ดไม้เท้าต้องลุยต้องสู้ต้องขยันต้องอดทนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรมันต้องมีในเรื่องของคำว่าความเพียรพยายามความตั้งใจที่ค่อนข้างที่จะมากหรือเจ็ดไม้เท้าเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องลุยเองทำเองจัดการเองด้วยตัวเองนะคะหรือคิดตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ไม่ว่าจะทำอะไรทุกๆอย่างนะคะต้องมีในเรื่องของการวางแผนนะคะแผน1แผน2แผนสำรองเอาไว้เพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนั่นเองนะคะการเงินนะคะดูเหมือนวันนี้ชาววันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะตัวเลขจากเอกสารส่วนในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนช่วงนี้ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันช่วยกันเร่งสร้างอนาคตสร้างครอบครัวมากกว่าเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพอาจจะมีบ้างเจ็บปวดนะคะตามเนื้อตามตัวปวดบ่าปวดไหล่ค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะคะนะการเรียนรู้สิ่งต่างๆการมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นนะคะเรียกว่าอย่าเรียนรู้แต่อยู่ในห้องเรียนหรือว่าอย่าเรียนรู้แต่อยู่ในสถานที่ทำงานต้องออกไปดูโลกกว้างด้วยนะว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะคะแล้วตัวเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข1มีเลข7และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของความโชคดีโอกาสนะคะการเรียนรู้การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าโชคลาภด้วยนะทะเบียนรถค่ะก้าวไม้เท้ารายล้อมไปด้วยงานนะคะเรียกว่างานเยอะงานหนักงานยุ่งงานมากกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักแล้วก็หวงแหนในสิ่งที่คุณทำอยู่ด้วยนะคะ Strength นะคะต้องลุยต้องสู้นะคะต้องขยันต้องอดทนนะคะต้องมีความเพียรพยายามนะคะไม่ว่าจะทำอะไรเรียกว่าไพ่ Strength เนี่ยบางสิ่งบางอย่างคุณต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างนะคะใจเขาใจเรานะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนไปลามาไหว้นะคะอะไรที่มันยุ่งยากมันก็จะง่ายขึ้นสำเร็จขึ้นนั่นเองนะคะบางอย่างต้องใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาไหวพริบในการหลบในการหลีกในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการเอาตัวรอดด้วยนะคะเรียกว่าอย่าใช้พละกำลังไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะการงานมั่นคงดีนะคะการเรียนการสอบการแข่งขันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าจะมีช่องทางรู้ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามาด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ชาววันเสาร์คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่าคนโสดนะคะเพราะ Strength เนี่ยเขาเรียกว่า single mom คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะโสดนานแต่งงานช้านะคะแต่ถ้ามีคู่ก็เรียกว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานการสร้างอนาคตมากกว่าการหาเงินที่มากกว่านั่นเองค่ะสุขภาพอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังหรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ วันนี้นะคะชาววันเสาร์โฟกัสไปในสิ่งที่ทำนะคะ8เหรียญเนี่ยยิ่งขยันยิ่งมีรายได้ที่ดีนะคะรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข9มีเลข8และเลข8ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ